MatichonPodcast
MatichonPodcast สิ่งที่แย่กว่าการเลือกแนวทางที่แย่ที่สุด โดยกล้าสมุทวณิช สิ่งที่แย่กว่าเคยมีผู้กล่าวไว้ว่าในเรื่องเดียวกันด้วยเนื้อหาเดียวกัน หากได้พูดกล่าวได้แจ้งออกไปก่อนลงมือทำสิ่งนั้นจะถูกรับฟังในฐานะของเหตุผลประกอบการตัดสินใจ แต่ถ้าเรื่องเดียวกันนั้นมาบอกกล่าวหลังจากที่ลงมือทำไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นแค่ข้ออ้างที่เอาไว้ใช้เพื่อแก้ตัว เช่นเดียวกับเหตุผลที่กลายเป็นข้อแก้ตัวเรื่องการส่งตัวชาวอุยกูร์ซึ่งถูกควบคุมตัวในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลับไปยังประเทศจีนนั้น อันที่จริงแล้วมันก็พอจะมีน้ำหนักที่คนทั่วไป แม้ต่อให้ไม่เห็นด้วย แต่ก็อาจจะพอทำความเข้าใจได้ ด้วยความที่เงื่อนไขความเป็นไปได้ทุกทางนั้น ไม่มีทางไหนเลยที่จะเป็นประโยชน์แก่ใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นทางการไทยซึ่งเป็นดินแดนที่รับตัว หรือชาวอุยกูร์ผู้ถูกกักขังนั้น ทางออกที่เหมือนจะดีที่สุดในอุดมคติ คือการจะส่งตัวพวกเขาต่อไปยังประเทศที่สาม ซึ่งเป็นถิ่นฐานอันปลอดภัยต่อชาวชาติพันธุ์ หากก็ติดที่ว่าไม่มีประเทศใดแสดงท่าทีอย่างเป็นทางการ หรือชัดเจนว่าจะยอมรับผู้คนเหล่านั้น แม้กระทั่งองค์กรที่รับผิดชอบภารกิจด้านผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเองก็ยังไม่ให้สถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองแก่พวกเขา แม้จะถูกกักอยู่ในประเทศไทยนานเกิน สิบ ปี หากเป็นจริงตามเอกสารที่เปิดเผยออกมา ก็เป็นเพราะทางองค์กรเกรงจะกระทบกับเงินบริจาคจากทางการจีน ที่ตลกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือในตอนที่เริ่มต้นเขียนคอลัมน์นี้ แล้วไม่มั่นใจว่าจะใช้ถ้อยคำอย่างไรที่จะกล่าวถึงชาวอุยกูร์กลุ่มนี้อย่างเหมาะสม เมื่อไปตรวจสอบกับเว็บไซต์ของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เองก็พบว่าแม้แต่การกล่าวถึงชาวอุยกูร์กลุ่มนี้ในแถลงการประณามรัฐบาลไทย ก็ไม่กล่าวถึงพวกเขาในฐานะผู้ลี้ภัย หรือผู้ที่ต้องหนีภัยทางการเมือง ที่ชัดเจนแต่ใช้คำพูดที่อ้อมค้อมไปมาเรียกพวกเขาว่าชาวอุยกูร์ที่ถูกควบคุมตัวในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการกล่าวถึงในเชิงข้อเท็จจริง ด้วยถ้อยคำที่ผูกมัดน้อยที่สุด สำหรับทางเลือกที่จะให้พวกเขาอยู่ในประเทศไทยต่อไป สถานะตามกฎหมายของพวกเขาก็คือคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จึงถูกกักขังในสถานกักตัวคนต่างด้าวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสวนพลู ซึ่งก็เป็นการกักตัวไว้โดยไม่มีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ที่แย่ยิ่งกว่าการถูกลงโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลที่มีกำหนดระยะเวลาซ้ำก็ถูกมองว่าเป็นการควบคุมตัวโดยพลการ และยังเป็นเหตุให้ผู้ถูกควบคุมตัวหลายรายมีปัญหาสุขภาพร้ายแรง เช่น โรคเบาหวาน ภาวะไตทำงานผิดปกติ อัมพาตครึ่งล่าง โรคผิวหนัง โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร และปัญหาหัวใจและปอด ตามข้อสังเกตของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญจากสหประชาชาติ ตามคำกล่าวอ้างของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่เรียกร้องให้ทางการไทยปฏิบัติต่อคนกลุ่มนี้อย่างเหมาะสม แต่ไม่ได้ให้คำแนะนำหรือความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมอันใด ส่วนตัวเลือกที่ฟังดูแย่ที่สุดคือการส่งตัวกลับไปทางประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่เขาหนีออกมานั้น ก็สุ่มเสี่ยงทำให้พวกเขาตกอยู่ในภาวะถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ต้องเผชิญกับการทรมาน การปฏิบัติที่โหดร้าย การควบคุมตัวโดยพลการ และการบังคับให้สูญหาย อันเป็นสิ่งที่โหดร้ายเกินจะจินตนาการ ตามคำกล่าวอ้างของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่แม้จะเป็นข้อเท็จจริงที่ทุกฝ่ายรับรู้ แต่ในทางการเมืองระหว่างประเทศแล้ว ก็ไม่มีใครรับรองข้อเท็จจริงนี้อย่างเป็นทางการ ในที่สุดรัฐบาลไทยก็ตัดสินใจเลือกทางการแก้ปัญหาในแนวทางสุดท้าย ที่เป็นผลให้โดนโจมตีหนักที่สุด ทั้งจากในประเทศและในสายตาของประชาคมโลก แม้ว่าจะพยายามลดความรุนแรงของผลลัพธ์ที่จะเกิดจากการตัดสินใจลงไปแล้ว ด้วยการขอให้ทางการจีนให้คำรับรองเป็นหนังสือทางการต่อความปลอดภัยของผู้ถูกส่งกลับ และให้เจ้าหน้าที่ของทางการไทยเข้าไปเยี่ยมเยียนตรวจสอบ เรื่องคำรับรองจากรัฐบาลจีนจะเชื่อถือได้หรือไม่ แต่การที่ไทยต่อรองให้ทางการจีนต้องทำหนังสือเป็นทางการ ก็จะทำให้ฝ่ายจีนมีพันธะที่ต้องปฏิบัติตาม ส่วนจะเป็นไปได้แค่ไหนก็เหมือนกับการที่คนยืมเงินไป แล้วขอให้เซ็นสัญญาไว้เป็นหลักฐาน ที่จะคืนเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าข้อตกลงปากเปล่า สำหรับสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลไทยตัดสินใจในแนวทางที่สุดท้ายก็ถูกรุมประณามเช่นนี้ บางฝ่ายเชื่อว่าเป็นข้อตกลงต่างตอบแทนระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน ที่แลกตัวชาวอุยกูร์เหล่านี้กับการที่รัฐบาลจีนจะใช้อำนาจในทางการเมืองระหว่างประเทศ ให้ประเทศรอบข้างประเทศไทย มีการดำเนินการอย่างจริงจังในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บ่อนพนันออนไลน์ และมิจฉาชีพรูปแบบอื่นๆ ที่มีฐานที่ตั้งในประเทศเหล่านั้น เรื่องนี้สำหรับผู้ที่มีใจยุติธรรมอยู่บ้าง ก็น่าจะได้เห็นบ้างว่าที่ผ่านมารัฐบาลไทยได้ใช้ความพยายามในการแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และมิจฉาชีพออนไลน์รูปแบบอื่นๆ อย่างเต็มที่ภายใต้ขอบเขตอำนาจรัฐและอธิปไตยของตัวเองแล้ว ทั้งการแก้ไขกฎหมายเพื่อเอาผิดกับตัวการและผู้สนับสนุน การขันน็อตให้ธนาคารที่เป็นตัวกลางในการทำธุรกรรม จะต้องมีมาตรการที่รัดกุมเพื่อป้องกันการโอนเงินให้เครือข่ายมิจฉาชีพ ความเข้มข้นจริงจังของผู้บังคับใช้กฎหมายในการปราบปรามบัญชีม้าและแหล่งกบดานของมิจฉาชีพที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเป็นข่าวให้เห็นเกือบทุกวันตั้งแต่ต้นปีมาแล้วหากความพยายามเหล่านั้นก็ยังเห็นผลเป็นรูปธรรมได้ไม่ชัดเจนจนผู้ที่ไม่ชอบใจรัฐบาล และออกมาเห็นใจในชะตากรรมของชาวอุยกูร์ในทุกวันนี้ ก็มองเหมือนจะไม่ยอมเข้าใจในข้อจำกัดดังกล่าวและยังคงโจมตีรัฐบาลราวกับว่าปล่อยปละละเลยระดับไม่ทำอะไรเลยกับปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งที่การจัดการปัญหาในขอบเขตอำนาจรัฐของไทยก็เป็นปลายน้ำที่ความเสียหายเกิดขึ้น แต่ก็ยากที่จะแก้ไขได้อย่างเด็ดขาดเพราะต้นตอปัญหานั้นอยู่ในส่วนที่นอกเหนือจากอำนาจรัฐออกไปและต้องอาศัยอำนาจและอิทธิพลในทางการเมืองระหว่างประเทศจากจีนมาช่วยถ้าข้อต่อรองเรื่องส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนให้ทางการจีนเป็นไปเพราะเหตุผลนี้จริง และผลของการนี้ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์ในประเทศรอบข้างประเทศไทยถึงกับเป็นอันแตกรังไป ถ้าลองไปสอบถามประชาชนชาวไทยทั่วๆไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้คำตอบที่ไม่สู้ถูกใจนักสำหรับผู้ที่ให้คุณค่ากับเรื่องสิทธิมนุษยชนว่าข้อแลกเปลี่ยนนี้อาจจะสมเหตุสมผลแล้วก็ได้เมื่อคำนึงถึงประโยชน์หรือการบรรเทาทุกข์ให้แก่คนส่วนใหญ่ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบรรดามิจฉาชีพออนไลน์อาจจะเป็นประโยชน์ที่สำคัญกว่าการรักษาไว้ซึ่งสิทธิมนุษยชน ครึ่งครึ่งกลางๆอย่างไร้ทางออกก็ได้ไม่นับว่าบรรยากาศของโลกในปัจจุบันที่ปัญหาอิหลักอิเหลื่อในการจัดการกับผู้อพยพและลี้ภัยทางการเมือง เป็นมูลเหตุหนึ่งซึ่งทำให้พรรคการเมืองฝ่ายขวาจัดหรือชาตินิยมนั้นได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งในหลายประเทศอย่างชัดเจนเป็นกระแสยุโรปหันขวากับการยกเอาเรื่องการก่อการร้ายขึ้นมาขู่ว่าการตัดสินใจและดำเนินการดังกล่าวจะทำให้ประเทศไทยนั้นเสี่ยงจะต้องพบกับเหตุก่อการร้ายจากฝ่ายผู้ร่วมอุดมการณ์ชาติพันธุ์ที่มุ่งหมายมาล้างแค้นนั้นยิ่งทำให้เหตุผลสนับสนุนแนวทางที่จะไม่ให้รัฐบาลไทยส่งอุยกูร์กลุ่มนี้กลับไปให้จีนก็ดูสเปะสปะเข้าไปใหญ่ เพราะกลายเป็นว่าประเทศไทยต้องอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่เช่นนี้ เพราะด้วยความข่มขู่และความหวาดกลัวจากการก่อการร้ายจนไร้ทางเลือกจนต้องปล่อยทิ้งปัญหาคาราคาซังนี้โดยไม่อาจตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่งได้การตัดสินใจที่เหลือทางเลือกเพียงสามทางที่เลวร้ายแต่เมื่อรัฐบาลได้เลือกทางที่เหมือนจะดูแย่ที่สุดแม้ว่าจะเพื่อแลกกับผลประโยชน์ของประชาชนในชาติและได้พยายามบรรเทาผลร้ายไปแล้วนั้น อาจจะพอรับฟังได้ว่า ถ้าดำเนินการขององคาพยพในฝ่ายรัฐบาลไทยนั้นทำให้การเลือกที่เลวร้ายที่สุดนี้เป็นไปในทางที่ส่งผลกระทบในทางที่แย่ลงไปได้กว่านั้นอีก เพราะฝ่ายความมั่นคงของไทยกลับเลือกที่จะดำเนินการกับเรื่องนี้แบบปิดเร้นลวงพลาง ราวกับรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เช่นการลักลอบเคลื่อนย้ายผู้ถูกส่งกลับกันในยามวิกาลด้วยรถตู้ที่ปิดบังพลางอัตลักษณ์ ซ้ำเมื่อเรื่องเริ่มถูกเปิดเผยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบก็ดันปฏิเสธพลางโยนกลองกันไปมาไม่ให้ความชัดเจน จนเมื่อถูกจับได้ไล่ทันประกอบกับการเปิดเผยจากทางการจีน ผู้รับผิดชอบในการส่งตัวฝ่ายไทยจึงค่อยออกมาสารภาพ พร้อมชี้แจงแสดงเหตุผลตามที่ได้กล่าวไปข้างต้น ที่ต้องขอย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นเหตุผลที่ต่อให้ไม่เห็นด้วย แต่ก็พอเข้าใจได้เมื่อพิจารณาร่วมกับข้อจำกัดทั้งหลายทั้งปวง แต่ก็ดังได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าเหตุผลที่ภายหลังการกระทำนั้นมันสายเกินไปและเป็นไปได้เพียงข้อแก้ตัว ส่วนที่แย่ที่สุดของเรื่องนี้คือการที่ตัวคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีเองนั้นก็ยังไม่ทราบรายละเอียด หรือไม่ได้รับรายงานเรื่องการส่งตัวอุยกูร์ไปให้ทางการจีนเลย ทั้งๆที่ภายหลังทางการจีนออกมาเปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในข้อตกลงกับทางการจีนในครั้งที่นายกไปเยือนในช่วงกลางเดือนที่แล้ว เช่นนี้คุณแพทองธารในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่รู้หรือไม่ได้รับรายงานเรื่องใหญ่ขนาดนี้มาก่อนได้อย่างไร เมื่อพิจารณาจากความลับล่อลวงพรางข้างต้น ก็อดจะเดาเสียไม่ได้ว่าเรื่องนี้ใครสักคนอาจจะเป็นพวกผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยเองที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่สะอาดสักเท่าไหร่ และความที่ไม่อยากให้ตัวนายกต้องมามือเปื้อน กับเรื่องนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไปตกลงและจัดการกันเองหลังฉาก โดยไม่ทำให้เธอรับรู้เสียเลยตั้งแต่ต้น เป็นผลให้เมื่อสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์ครั้งแรก นายกจึงยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ ผลการกระทำข้ามหัวปกปิดเช่นนี้กลับทำให้คุณแพทองธารในฐานะที่ตามกฎหมายต้องถือเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองทั้งปวงนั้น ต้องเพลี่ยงพล้ำโดยไม่จำเป็น และจะกลายเป็นแผลใหญ่ที่จะถูกฝ่ายค้านคว้านเปิดขึ้นมาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ทั้งที่จริงๆแล้วคำขอเปิดอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านก่อนหน้านี้ส่วนตัวแล้วค่อนข้างน่าผิดหวัง เพราะถ้อยคำบางอย่างอ่านแล้วนึกว่ามีอดีตกปปส.บางคนในพรรคช่วยร่างและตรวจทานให้จากการโจมตีในประเด็นส่วนตัวด้วยความหวาดกลัวผีทักษิณที่เรื่องนี้ยังไม่รวมความผิดปกติที่อยู่ดีๆก็เลือกที่จะไม่อภิปรายพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งซึ่งกำลังมีบาดแผลซิบๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายจิกเปิดมาตลอด กลับเลือกไม่อภิปรายด้วยข้อกล่าวอ้างง่ายๆว่าเพราะข้อสอบรั่วไปแล้ว หากประเด็นการส่งตัวชาวอุยกูร์ก็ดันกลายเป็นหนึ่งในกรณีตัวอย่างให้ข้อพิสูจน์ตามคำกล่าวหาของพรรคฝ่ายค้านที่ว่าคุณแพทองธารนั้นขาดภาวะผู้นำในการบังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชายอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีอำนาจเหนือตนรวมถึงยินยอมให้ผู้เป็นบิดาสามารถชักนำจูงใจมีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินได้ ฟังดูมีน้ำหนักขึ้นมาเสียอย่างนั้น
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ